ไม่มีหลังคานะครับ นะฮะตอนนี้เปิดสวิตช์เรียบร้อยแล้วครับ ก็ สามารถวิ่งเลยนะฮะ เหยียบคันเร่งก็ไปเลยนะครับ ไปได้ทุกสถานการณ์นะครับ ความแรงไม่ต้องห่วงนะครับ แรงจริงๆ นะครับ มอเตอร์ตัวนี้นะครับ นะฮะ แรงซิวๆนะครับ1,000 วัตต์นะครับ มอเตอร์1,000 วัตต์นะฮะ มอเตอร์ตัวนี้1,000 วัตต์นะครับ48 โวลต์นะฮะ แบตเตอรี่ที่ผมใช้อยู่นะครับ ก็48 โวลต์นะครับ 10 20 แอมป์นะครับ 20 แอมป์นะฮะ แบตเตอรี่ที่ใช้นะฮะ ล้อ 13 นะครับ ล้อความโตนะฮะ 13 นิ้วนะฮะ เดี๋ยวขับลงก่อนลูก นะฮะ แล้วขับเคลื่อนก็จะประมาณนี้นะครับ ดูเสียงฮะ ดูเวลาเหยียบนะฮะ ล้อฟรีเลยนะครับ ฮะ ทำแรงได้ใจนะครับ วิ่งได้ประมาณ ไม่เกิน60นะครับ ความเร็วนะฮะเร็วสูงสุดนะครับ60นะฮะ เพราะล้อมันเล็กนะครับ สำหรับผมเท่านี้พอนะฮะไม่เอาแรงมากนะครับไม่เอาเร็วมากนะฮะ เพราะกลัวมันอันตรายนะฮะเพราะว่ารถมันคันมันเล็กด้วยนะครับ วิ่ง60เนี่ยถือว่าเร็วนะ ทางจริงๆแล้วผมเหยียบไม่สุดหรอกครับเวลาขับไปอ่ะ อย่างมากผมก็วิ่งได้แค่40 30 40พอนะครับรถมันเล็กนะครับเบรกไม่อยู่นะครับ ก็อะไรจะประมาณนี้แหละฮะ โอเคนะครับ